ทะเบียนบอใบไม้ลอลิงนะคะ1186 ชุมพรค่ะคันนี้ ลูกค้าปี 2021 ค่ะ คันนี้ยกเลิกโครงการ TTP Plus นะลูกค้าย้ำเลยคันนี้ยกเลิกโครงการ TTP Plus นะคะคันนี้ค่ะลูกค้าเก็บค่าใช้ต้นและค่าประกัน100 บาทช่วงล่างประสิมค่ะพื้นห้องโดยสารผุประสิมคันนี้สันนิษฐานว่ารถจมน้ำนะคะต้องโอนกรรมสิทธิ์ภายใน10 วันกรณีลูกค้าขึ้นรถเนื่องจากโอนกรรมสิทธิ์ไม่ผ่านจากกรมการขนส่งทางบกต้องคือภายใน10 วันหลังจากประมูลได้หากเกินกำหนดจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีค่ะ
ลูกค้ามาดูคันนี้ลำดับที่ 10ลำดับที่ 10 คันนี้ Ford Ranger ตัว Single Cab คันนี้ 2.2 ลูกค้าค่ะคันนี้ยกเลิก TTB พัทนะลูกค้าคันนี้เปิดประมูลอยู่ที่ 326,000 บาทค่ะ
326,000
326 ราคาขายลูกค้าคันนี้ซื้อได้มั่นใจเปิดราคาได้เลยหน้าร้านออนไลน์มีรับมีสนใจไหมคันนี้
เปิดได้เปิดเลยค่ะลูกค้าราคาที่ขายมั่นใจได้เปิดราคามาเลย
ลูกค้ารับไปเลยไหมหน้าร้านซื้อได้มันจะเปิดราคาหน่อยค่ะลูกค้าหรือมีราคาฝากราคาเสนอยังไงแจ้งโฆษกเข้ามากันได้
เท่าไหร่ดีคะลูกค้าอยากทราบราคาที่ลูกค้าซื้อได้เท่าไหร่ดีคะคันนี้
ลูกค้าไหวที่เท่าไหร่คันนี้ซื้อได้เท่าไหร่เปิดราคาให้คนส่งแต่ค่ะลูกค้าคันนี้ค่ะลูกค้าแจ้งราคากันได้นะคะลูกค้าหน้าร้านออนไลน์
นะลูกค้าเสนอราคาเข้ามาหน่อยลูกค้าอยากทราบราคาที่ลูกค้าซื้อได้ค่ะคันนี้ลูกค้าเท่าไหร่ดี
มีราคาใกล้เคียงไหม25 25ให้มาขอบคุณมากๆค่ะฝากราคาที่ 250,000 บาทนะ ลูกค้ามีสูงกว่า25แจ้งได้นะลูกค้าคันนี้ 326,000ราคาเปิดตอนนี้ลูกค้าขอราคานี้ได้ไหม280,000 บาทมีไหมคะ
อ่ะลูกค้า 280,000 บาทราคานี้ไหวไหมลูกค้า280
ลูกค้า280,000พอได้ไหม
พอได้ไหมลูกค้าคันนี้ก็ปีได้อยู่นะลูกค้าปี2021ได้ไป
นะลูกค้าราคานี้จะได้เปิดราคาให้โคศกใจค่ะ
ยังไงดีคะคันนี้ลูกค้าขา280ราคานี้ไหวไหมคะ
ได้ไหมได้ไหมหน้าร้านออนไลน์ซื้อได้มาจะเปิดราคาเข้ามา
นะลูกค้าน่าลอยว่าไงราคานี้ไหวไหม
ได้ไหมคะขยับราคาให้โคศกใจค่ะลูกค้าคันนี้
ยังไงดีลูกค้าหรือมีค่าเสนอก็แจ้งเข้ามาได้ลูกค้าเท่าไหร่ดีคันนี้ค่ะ
25ให้มาสูงสุดตอนนี้ลูกค้าค่ะมีสูงกว่า25เชิญนะคะ
มีสุขกว่านี้เชิญเลยค่ะลูกค้าค่ะว่าไง ได้ไหมลูกค้าชำระก่อนตัวซัดรันก่อนได้ลูกค้าปีได้ด้วยลูกค้าปี2021ได้ไปนะคะนี้
มีไหมลูกค้ามีสูงกว่านี้ไหม
มีสุขกว่านี้ไหมคะลูกค้าค่ะน่ารักว่าไงคะคันนี้อ่ะ
ลูกค้าขอราคานี้ได้ไหม270,000 บาทได้ไหมคะ
ลูกค้าขอราคานี้ได้ไหม270
27
ได้ไหมลูกค้าชำระกันอีกสักครั้งได้ค่ะคันนี้ลูกค้า270ราคานี้ว่าไง
เปิดราคาให้โฆษกหน่อยค่ะ
นะลูกค้าหน้าร้านก็สนใจอยู่นะลูกค้าค่ะเปิดก่อนมาเลยราคาที่270ลูกค้าเผื่อไม่ลุ้นนะคันนี้
ได้ไหมหน้าร้านออนไลน์คันนี้ค่ะ 270,000 บาท
ได้ไหมได้ไหมลูกค้าหน้าเราไลน์ว่าไงราคานี้270
นะลูกค้าคันนี้จะได้เปิดราคามาเลยคันนี้ค่ะตัว Single Cab 2.2 XL ได้ไปคันนี้ 4 wheel
ให้มา25แล้วมาสักครู่สูงสุดค่ะ
25ให้มาแล้วลูกค้า ขอ27ได้ไหม
นะขอ27นั้นลูกค้าขาเพิ่มไปลุ้นนะคันนี้
นะลูกค้า
ได้ไหมลูกค้าเมื่อสักครู่ให้มา25ขอ27นะลูกค้า
เปิดราคาให้โฆษกหน่อยค่ะ
ได้ไหมได้ไหมลูกค้าขาว่าไงราคานี้ราคาอะไรว่าไง
ได้ไหมได้ไหมลูกค้าคันนี้207,000
นะขอราคานี้นะลูกค้าเผื่อไม่ลุ้นนะคันนี้ลูกค้าขาหน้าร้านก็สนใจอยู่นะคะลูกค้าเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ลูกค้าขอราคานี้ได้ไหม261,000 บาท
อ่ะขอ261ได้ไหม261
ลองดูลูกค้าเปิดราคาให้โฆษกหน่อยค่ะ
นะลูกค้าขอ261ได้ไหมลูกค้าราคานี้
ได้ไหมหน้าร้านออนไลน์หนึ่งท่านเลยไหมคะคันนี้
นะมาสุขหนึ่งท่าน
หนึ่งท่านเปิดราคาให้แล้วขอบคุณลูกค้าหน้าร้านมากค่ะ261,000นะคะที่ลูกค้าหน้าร้านคันนี้ค่ะลูกค้ามีคู่แข่งชิราคาหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อยกป้ายออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เชิญนะคะลูกค้าคันนี้ขยับราคาหน่อยได้ไหมคะลูกค้ามีสูงก็261ไหม
นะลูกค้าให้ราคาให้หน่อยนะให้มา261แล้วค่ะออนไลน์ว่าไงมีสุขนี้เชิญค่ะลูกค้าหน้ามีสุขนี้เชิญเลย
ลูกค้าขยับราคาคนส่งหน่อยค่ะลูกค้าคันนี้261,000นะคะที่ลูกค้าหน้าร้านสู้มาราคาตอนนี้ค่ะลูกค้ามีคู่แข่งเชิญนะคะลูกค้าขยับราคาได้
มีแข่งสู้ต่อไหมคะหน้าร้านให้มา261แล้วค่ะออนไลน์ว่าไงมีสูงกว่านี้ไหมออนไลน์ขาคันนี้
หน้าร้านมีสู้ไหมคันนี้ขยับราคาให้คนส่งหน่อยค่ะลูกค้ามีสูงก็261ไหมคะ
นะลูกค้าเคลมราคาได้ลูกค้าค่ะเคลมราคาให้หน่อยอีกสักไม้สองไม้นะลูกค้าออนไลน์ว่าไงนะล่ะว่าไง
ลูกค้าค่ะไม่ให้เสียเวลาราคาอนุมัติมาแล้วคันนี้ค่ะลูกค้าค่ะ261ต้องฝากไว้ก่อนนะลูกค้าคันนี้ขอราคาขายที่271,000 บาทค่ะ
ได้ราคานี้ลูกค้า271ราคานี้ขายแล้วลูกค้าหน้าร้านเป็นใจรับเชิญเลย
ลูกค้า เอาไปเลยราคานี้ขายให้เลยค่ะลูกค้า271,000 บาท
นะลูกค้าจริงๆก็ไม่ห่างแล้วนะลูกค้าขออีก10,000นะคะ271นะลูกค้ารับไปเลย
นะหน้าร้านไม่ห่างแล้วอีกนิดเดียวรับไปเลยนะคันนี้
นะหน้าร้านขาราคานี้ลูกค้ารับเลย271เผื่อมาได้จบนะ
เปิดราคาให้คนส่งหน่อยนะคะลูกค้าราคาเสนอราคาฝากไม่ห่างแล้วนะ
นะลูกค้าอีก10,000เดียวไม่ห่างแล้วลูกค้าขาเปิดมาเลย271ราคานี้อนุมัติขายแล้วนะ
ลูกค้าเอาไปเลยอาจจะไรคู่แข่งด้วยลูกค้า271ได้ไหม
นะลูกค้าดึงท่าไปเลยราคาที่271ก็ปี2021อยู่ค่ะลูกค้าขาว่าไง
นะลูกค้าปี21ได้ไปค่ะตัว4 wheel คันนี้ค่ะ 2.2 XL ค่ะลูกค้าหนึ่งท่านเลยนะ
นะหนึ่งท่านเลย271ลูกค้าจริงไม่ห่างแล้วขออีก10,000เดียว
ลูกค้ามันไม่ห่างแล้วอีกนิดเดียวอีก ฮะ ได้
นะ
271นะลูกค้าไม่ห่างแล้วอีกนิดเดียวจริงๆรับไปเลยนะ
ได้ราคานี้ นะลูกค้าราคานี้อนุมัติขายแล้วลูกค้า271ลูกค้ารับไปเลยจริงๆ
ลูกค้าราคานี้อนุมัติให้แล้วค่ะลูกค้ารับไปเลยนะ
นะลูกค้าปีก็ได้อยู่นะคันนี้271ลูกค้ารับไปเลยคันนี้ลูกค้าเผื่อไม้เดียวจบ
ได้ไหมหน้าร้านเปลี่ยนใจเปิดราคาได้เลย
นะเปลี่ยนใจรับเชิญเลยค่ะลูกค้าหน้าไลน์ว่าไง
271,000 บาทผ่านหนึ่ง
ผ่านดึง
ลูกค้าไม่อยากให้พลาดรับไปเลยได้ไหมคันนี้
นะลูกค้ารับไปเลยราคานี้ขายแล้วลูกค้าขา271นั่นจริงไม่ห่างแล้ว
เปิดราคาให้คนส่งหน่อยค่ะลูกค้าออนไลน์เปิดราคาได้นะลูกค้าคันนี้ได้ราคานี้นะคะลูกค้าออนไลน์เอาไปเลย
นะเอาไปเลยลูกค้า271ราคานี้อนุมัติขายแล้วค่ะ
ลูกค้าไม่ห่างแล้วที่ลูกค้าเสนอมา ลูกค้ายืนยันราคาที่261ลูกค้าขาอีกนิดเดียวนะ271ขายเลย
นะราคานี้ขายเลยลูกค้า271ลูกค้าขาปรับลงมาเยอะแล้วนะคะที่271ลูกค้ารับไปเลย
ได้ไหมไม่อยากพลาดจริงๆ 271,000 บาท1,200
ผ่าน2แล้วนะ
1,200นะลูกค้ายกป้ายยังทันอยู่ตอนนี้ออนไลน์ซื้อได้มาใจกดราคาให้ได้เลย
นะลูกค้าเปลี่ยนใจรับเชิญเลยค่ะไม่อยากพลาดไปเลยค่ะคันนี้
มีไหมลูกค้า เปิดราคาได้เลยนะ
นะลูกค้าเปิดมาเลยค่ะลูกค้าหน้าร้านขาออนไลน์ขาราคาที่271
271,000 บาทลูกค้าไม่อยากผ่านจริงๆลูกค้าเอาไปเลยไหม
นะลูกค้าเอาไปเลยราคาที่271ราคานี้ขายแล้วลูกค้าขารับไปเลย
มันไม่ห่างแล้วลูกค้าเสนอมา261อ่ะลูกค้าขอ271ได้ไหม
นะอีกหมื่นเดียวลูกค้าขออีก10,000มาลูกค้า271
ได้ไหมคดีลูกค้าค่ะ271,000นะ
ยังไงดีลูกค้าหน้าลายว่าไงเปิดมาเลยลูกค้าเผื่อมาเดียวจบ
271,000 บาท ราคานี้ลูกค้า ถ้ารถออกจากลานไปแล้ว ลูกค้ายกป้ายเลย
นะราคานี้ขายแล้วลูกค้า271นั้นจริงไม่หาแล้วเมื่อสักครู่เปิดมา261
271,000 บาทราคานี้ไม่มีรับไม่มีสนใจจริงๆนะลูกค้าขออนุญาตผ่านก่อนนะคะ
ขอแยกผ่านค่ะเชิญเลยน่ารักให้มาสูงสุดอยู่ที่261,000 บาทขอบพระคุณค่ะ
ฝากราคาไว้ก่อนนะคะถ้าลูกค้าสนใจเปลี่ยนใจยังไงมาแจ้งโฆษกได้ เดี๋ยวก็มาใหม่
เชิญเลยต่อไปค่ะ เจ้าที่เชิญเลยคันไหนคะ ย้อนกลับมาลำดับที่7นะ ลำดับที่7คันนี้ค่ะลูกค้าเพิ่งเข้าลานมาคันนี้กับ Toyota Vios ค่ะ 1.5 พิคันนี้สีเทาปี2021เกียร์ออโต้ คันนี้ค่ะลูกค้าไม่เก็บค่าภาษี 2,740 บาทแทนผู้ขายนะคะหมายตามรายการเลย
ลูกค้าคันนี้ลำดับที่7
ลูกค้ามีเพิ่มเติมนะคันนี้ซับในบางคนหลังขวามีรอยซ่อมนะคันนี้ซับในบางคนหลังขวามีรอยซ่อมค่ะลูกค้าย้ำเลย
ลูกค้ามาดูคันนี้ย้อนกลับมาประมูลลำดับที่7รถเพิ่งเข้าลานมาลูกค้าลำดับที่7รถเพิ่งเข้าคันนี้แก้ไขนะลูกค้าคันนี้มีเพิ่มเติมหมายเหตุเพิ่มเติมหมายเหตุซับในบางคนหลังขวามีรอยซ่อมนะคะยืนยันที่เกตดีด็อกนะลูกค้าคันนี้เปิดประมูลอยู่ ลูกค้าคันนี้เปิดประมูลที่ 270,000 บาทค่ะ
270,000 บาท
ลูกค้า 270,000 แล้วคันนี้ซื้อได้เปิดราคาได้เลย
ลูกค้าเปิดมาเลยค่ะลูกค้า270ลูกค้าปี2021ได้ไป
รับไปเลยไหมหน้าร้านออนไลน์หนึ่งท่านไปเลยไหมซื้อได้มันจะเปิดราคา มีไหมคะลูกค้าคันนี้ 270,000 บาทลูกค้าเปิดราคาไหนคะลูกค้าคันนี้หน้าร้านออนไลน์ว่าไง
นะลูกค้า270ลูกค้าเปิดมาเลยราคานี้ลูกค้ากับ Vios ค่ะลูกค้าปี2021ได้ไปเลขไป70,000กว่าโล
ได้ไหมลูกค้าคันนี้ 270,000
ได้ไหมได้ไหมลูกค้าขายย้ำนะคะคันนี้ซับในบางโคนหลังขวามีรอยซ่อมนะคะเพิ่มเติมนะคะคันนี้
ลูกค้ามาชมรถกันก่อนกับ Vios ได้ไปลูกค้าคันนี้เกียร์ออโต้ปี21ลูกค้ารับไปเลยราคานี้
นะลูกค้ารับราคานี้ปีได้เลขใหม่ก็70,000กว่าโลเท่านั้นเอง
ได้แล้วหน้าร้านออนไลน์หนึ่งท่านเลยนะ
นะลูกค้าหนึ่งท่านไปเลยค่ะลูกค้าหน่อยว่าไง
ได้ไหมได้ไหมลูกค้าคันนี้ 270,000
ยังไงดีคะลูกค้า270,000 บาท
เท่าไหร่
25
25ให้ราคามาขอบคุณทุกท่านมากค่ะฝากราคาไว้ที่25ลูกค้า27ไม่ห่างแล้วรับไปเลยได้ไหม
นะลูกค้าราคานี้ขายแล้วลูกค้า270ราคานี้ขายแล้วค่ะลูกค้าไม่ห่างแล้วเปิดมาเลย
นะลูกค้าเอาไปเลยราคานี้
ลูกค้าเสนอมา25นะ27ราคานี้ขายเลยไม่ห่างแล้ว ได้ไหมลูกค้าปีได้ไป2020ได้ไปเลขใหม่70,000กว่าโล
ลูกค้าสนใจหลายท่านเลยยังไงก็ได้แล้วราคานี้27
นะลูกค้าราคานี้ได้ลูกค้าเปิดมาเลยลูกค้าขาสนใจเยอะเลยเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ
ได้ไหม ลูกค้าขอราคานี้แล้วกัน 260,000 บาท
260,000 บาท
ลูกค้าขอ26หนึ่งท่านเปิดราคามาขอบคุณมากค่ะ 260,000 บาทนะคะที่ลูกค้าน่ารักคันนี้ค่ะมีคู่แข่งเจรจาหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อยกป้ายออนไลน์สู้ต่อคิดได้เชิญค่ะลูกค้าคันนี้ขยับราคาเข้ามาลูกค้าขอสูงกว่า26ได้ไหมขยับราคาหน่อยค่ะลูกค้าคันนี้หน้าร้านออนไลน์ค่ะมีสูงกว่า26เชิญเลยค่ะ
นะขยับราคาหน่อยลูกค้ามีสูงกว่า260ขยับราคาให้หน่อยลูกค้าขยับสมัย2ไม้มา
ลูกค้าสนใจหลายท่านอยู่ลูกค้าขยับราคาให้คนส่งได้ค่ะลูกค้าคันนี้มีสูงกว่า260,000ไหมหน้าร้านออนไลน์คันนี้ขยับราคาได้ค่ะลูกค้าคันนี้
มีสูงกว่านี้ไหมคะลูกค้าขยับราคาให้หน่อยลูกค้าปีได้เลขไป70,000กว่าโลเท่านั้นเอง
เนี่ยลูกค้าสนใจหลายท่านเลยขยับราคาให้คนส่งหน่อยนะ260,000 บาทแล้วค่ะตอนนี้ค่ะลูกค้ามีสูงกว่า26ไหม
มีสูงกว่า26ไหมคะลูกค้าออนไลน์ว่าไงมีสูงกว่านี้เชิญค่ะลูกค้าหน้าร้านมีสูงกว่านี้เชิญเลย
ได้ไหมลูกค้ามีสูงกว่า26ไหมลูกค้าขออีกนิดนึงขอราคานี้แล้วกัน 268,000 บาท
อ่ะ
หนึ่งท่านเปิดราคาขอบคุณมากค่ะ268,000นะคะที่ลูกค้าหน้าร้านคันนี้ค่ะมีคู่แข่งเจรจาหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อยกป้ายออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เชิญเลยค่ะลูกค้าคันนี้มีขยับราคาได้นะคะ 268,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หน้าร้านออนไลน์สู้ต่อเชิญเลยค่ะออนไลน์มีคู่แข่งไหมขยับราคาให้คนส่งได้นะ 268,000 บาทนับสอง
นับสอง
มีคู่แข่งเชิญเลยค่ะหน้าร้านออนไลน์ออนไลน์สู้ต่อคลิกเข้ามาค่ะ 268,000 บาท ราคาอยู่ที่ลูกค้าหน้าร้านขวามือ
ขวามือ
นับ 3
จบราคา268,000 บาทลูกค้าป้าย266ลูกค้าป้าย266จบราคา268,000 บาทยินดีได้ค่ะ
โอ้โหหัวกันกลุ่มมันเลย
ดูกันต่อคันนี้ 11 เข้าลานมาแล้วค่ะแล้วมาปัจจุบันคันนี้กับ MG5 ค่ะ 1.5D Plus สีเทาปี 2024 เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ลูกค้า หมายตามรายการเลย
มาดูคันนี้ค่ะลูกค้าคันนี้เป็นลำดับที่ 11 11 คันนี้กับ MG5 คันนี้ค่ะลูกค้าเปิดประมูลอยู่ที่ 230,000 บาทค่ะ
230,000 บาท อะไรคะ
สองทวนให้มาขอบคุณมากค่ะฝากราคาไปที่200,000 บาทแต่คันนี้ลูกค้าเอา230,000ไปเลยไหม
ออนไลน์มาแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ230,000 บาทนะคะที่ลูกค้าเอาราคานี้ค่ะมีคู่แข่งเจรจากันหน้าร้านออนไลน์ชื่อต่ออยู่ไปออนไลน์ชื่อต่อแม่กับ2 3 2 2 3 2 3 2 3 7 2 6 2 8 2 4 2 4 2 4 2 4 6 2 8 2 7 2 8 2 5 0 2 8 2 5 2 5 2 8ออนไลน์2 2 2 5 4 2 8 2 5 2 6 2 8 2 8 2 5 2 7 5 1 2 2 2 2 2 8ออนไลน์ทุกคนตอนนี้ค่ะ2 6 4 2 7 6 4 4 แล้วก็ที่ออนไลน์ค่ะชื่อต่อเจรจากันหน้าร้านออนไลน์ชื่อต่ออยู่ไปออนไลน์ชื่อต่ออยู่ไป2 4 2 6 2 8 2 7 2 7 4 2 7 6 2 7 7 2 8ตอนนี้ค่ะ2 8 2 8 0 2 8ออนไลน์ค่ะ2 8 0 2 8 2 2 8ออนไลน์ทุกคนตอนนี้นะชื่อต่อไป2 8 2 2 8 4 2 7 8 4 4 ตอนนี้ค่ะชื่อต่อค่ะ2 8 6 2 8 8 2 8 2 9 0 2 8ออนไลน์ทุกคนตอนนี้ค่ะชื่อต่ออยู่ไปออนไลน์ชื่อต่อเกณฑ์2 9 2 2 9 4 2 8หน้าร้าน2 9 4 4 1 2 9 4 2 9 6 2 8 2 9 8 2 8หน้าร้านทุกคนตอนนี้ค่ะชื่อต่อไม่3 7 8 8 2 8 8 4 8 8หน้าร้านค่ะ3 7 6 8 8 2 8 8 หน้าร้านแล้ว2 7 8 8 3 1 0 2 8ออนไลน์ทุกคนตอนนี้ค่ะชื่อต่อเจรจา3 7 1 บาทนับ1 3 7 1 บาทนับ2ชื่อต่ออยู่ไปออนไลน์ชื่อต่อกีได้เชิญนะคะลูกค้าคันนี้310,000 บาทนะคะที่ออนไลน์
ด้านไหนสู้ไหมคะ
นับ 3
จบราคา 310,000 บาทกับลูกค้าออนไลน์นะคะ4734 ลูกค้าออนไลน์4734จบราคา 310,000 บาทยินดีด้วยค่ะ ดูกันต่อคันนี้ 12 นะคันนี้เข้าลานมากับโตต้านะคะ Corolla Cross ค่ะ 1.8 Hybrid Smart คันนี้สีขาวปี2021 เกียร์ออโต้คันนี้ค่ะ มีใบรับรองจาก Certified by Good Inspection นะลูกค้าคันนี้ผู้ประมูลได้สามารถเปลี่ยนชื่อในใบ Certified เป็นชื่อของประมูลได้นะคะ มีเก็บค่าภาษี 2,417 บาท แทนผู้ขายค่ะคันนี้ก็จบไปตั้งแต่ไม่รับผิดชอบระบบไฮบริดค่ะ ใหม่ตามรายการ
มาดูคันนี้ 12 ค่ะลูกค้าโตต้าโคโรล่าคอร์สคันนี้ค่ะลูกค้าตัว 1.8 Hybrid Smart คันนี้เปิดประมูลที่ 510,000 บาท
510,000 บาท
510,000เอาไปเลยแล้วคันนี้ซื้อได้เปิดราคามาค่ะ
ลูกค้าเปิดมาเลยราคาที่ขายแม่จะซิด้าเปิดราคามาเลย
มีไหมหน้าร้านออนไลน์หนึ่งทำไปเลยไหมซื้อได้มันจะเปิดราคามาลูกค้าคันนี้ 510,000
ยังไงดีคันนี้ลูกค้าขาปี2021ได้ไปสีขาวด้วย
เปลี่ยนจะเปิดราคาได้หน้าร้านออนไลน์หนึ่งทำไปเลยไหม
มีไหมลูกค้าขาคันนี้ก็โครงสร้างยังได้อยู่นะคันนี้510ว่าไง
เปลี่ยนจะเปิดราคาเข้ามาค่ะลูกค้าคันนี้ 510,000 บาท
มีไหมลูกค้าขาชมรถก่อนตรวจสอบสภาพรถกันก่อนได้ค่ะคันนี้ว่าไง
ลูกค้าขอราคานี้ได้ไหม480,000 บาทไหวไหมคะ
ลูกค้า 480ราคานี้ไหวไหมลูกค้า 480
480,000พอได้ไหมหน้าร้านออนไลน์มาชมรถกันก่อนค่ะลูกค้าคันนี้โคโรล่าคอได้ไปตัว 1.8 ไฮบริดนะ
ลูกค้าชมรถก่อนตรวจสภาพรถก่อนนะคันนี้ก็เกรดสีขายโครงสร้างได้ลูกค้าขาว่าไง
ปี21เกียร์ออโต้ลูกค้าคันนี้ 480,000
ยังไงคันนี้ลูกค้าหรือมีค่าเสนอก็แจ้งเข้ามาได
ลูก้ค้าคันนี้ไหวที่เท่าไหร่มีราคาใกล้เคียงไหมลูกค้าขอราคาฝากราคาเสนอด้วยค่ะลูกค้าคันนี้
นะลูกค้าอยากทราบราคาลูกค้าซื้อได้เท่าไหร่ดีคะคันนี้ค่ะ
ลูกค้าไหวที่เท่าไหร่ลูกค้าซื้อได้มาจะเปิดราคามานะ
นะลูกค้าเปิดราคาไปเลย480ว่าไง
ได้ไหมคะลูกค้าคันนี้มีสูงไหม
มีไหมลูกค้าหน้าละลายว่าไงคันนี้ค่ะ
มีไหมคะลูกค้าคันนี้ 480,000 บาทผ่านหนึ่ง
1,100
เปลี่ยนใจเปิดราคาได้หน้าร้านออนไลน์ได้ไหมคะคันนี้ มีไหมคะ 480,000 บาทลูกค้าค่ะซื้อได้เปิดราคานะ
นะลูกค้าชมกันก่อนคันนี้ตรวจสอบสภาพรอกันก่อนได้ค่ะลูกค้าคันนี้ค่ะ
480,000 บาทผ่านสอง
มีราคาเสนอไหม
ลูกค้ารับไปเลยหน้าร้านซื้อได้มาจะเปิดราคามาค่ะ
นะลูกค้า480ว่าไงได้อะไรคะคันนี้ค่ะ
นะลูกค้าคันนี้
ยังไงดีลูกค้าชมกันก่อนได้ค่ะคันนี้ค่ะ
ฝากราคาไว้ก่อนได้ลูกค้าค่ะรอบนี้ไม่เป็นไรลูกค้าฝากราคาคนสุขไว้ก่อนได้นะ
นะเท่าไหร่ดีลูกค้าอยากทราบราคาที่ลูกค้าซื้อได้ขอราคาเสนอหน่อย
ได้ไหมลูกค้าคันนี้ฝากราคาไว้ก่อนได้เป็นแนวทางลูกค้าค่ะได้ไหม
นะลูกค้ามีราคาเสนอไหมคะคันนี้ค่ะ
ได้ไหมคะลูกค้าคันนี้ 480,000 บาท ราคานี้ รับไหม ลูกค้าซื้อได้เปิดราคาได้เลยนะ
มีไหม
480,000 บาทราคานี้ยังไม่มีรับไม่มีสนใจคันนี้ ต้องขออนุญาตผ่านก่อนนะคะ
ผ่าน3ค่ะคันนี้ค่ะ ดูกันต่อลูกค้าคันนี้ลำดับที่ 13 กันต่อค่ะลูกค้าคันนี้ของ TTB นะกับนิสสันอัลเมร่าค่ะ 1.2E Sport Tech ค่ะลูกค้าสีเทาปี2018เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ทะเบียนรถค่ะกไก่มมานะ9465ลพบุรีค่ะคันนี้ปี2018ค่ะ เก็บค่าเช่าต้นและค่าการอีก100 บาทนะคะคันนี้ระบบเบรกชำรุดต้องโอนกรรมสิทธิ์ภายใน10 วันกรณีลูกค้าขึ้นรถเนื่องจากโอนกรรมสิทธิ์ไม่ผ่านจากกรมการขนส่งทางบกต้องคือภายใน10 วันหลังจากประมูลได้หากเกินกำหนดจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีค่ะ
ลูกค้ามาดูคันนี้ลำดับที่ 13 คันนี้กับนิสสันอัลเมร่าคันนี้ลูกค้าค่ะเปิดประมูลอยู่ที่ 95,000 บาทหนึ่งท่านเปิดราคามาอย่างรวดเร็วขอบคุณมากค่ะ 95,000 97,000ราคาเปลี่ยนขอบคุณมากค่ะ97,000ราคาตอนนี้ค่ะราคาต่อเจราคาราคาตอนนี้ค่ะราคาต่อเจราคา99,000ราคาเปลี่ยนท่านเดิมนะ99,000ราคาตอนนี้ค่ะ 101,000ราคาเปลี่ยนขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งท่าน เปลี่ยน เปลี่ยน
101,500 ล้านสู้ต่อไหม 105,000 105,000ราคาเปลี่ยนค่ะ 105,000 107,000 109,000ราคาเปลี่ยนเท่าไหร่15
เปลี่ยน เปลี่ยน
15 ให้ราคาขอบคุณ 105,000 152,000ราคาเปลี่ยนขอบคุณมาก
15 ให้มา 150,000
152,154ไหม 152,500ล้านนะคะลูกค้าคันนี้สู้ต่อเชิญเลยค่ะหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อยกป้ายออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เชิญเลย 152,000 บาท
เปลี่ยน
154ราคาเปลี่ยนขอบคุณมาก154 156ราคาเปลี่ยนหน้าร้านทุกมาตอนนี้ค่ะ
เปลี่ยน
156,000 บาทนับหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยน
152,158ราคาเปลี่ยนหน้าร้านทุกมาค่ะ 158,160ราคาเปลี่ยนหน้าร้านแล้วราคาตอนนี้ค่ะสู้ต่อชนะคะ
เปลี่ยน
160,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
160,000 บาทนับสองสู้ต่อยกป้ายออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เชิญเลยค่ะ
นับสอง
160,000 บาท ราคาที่หน้าร้านขวามือ
อีกสบายมาลูกค้า
นับ
ตบราคา 160,000 บาทกับลูกค้าป้ายรบกวนขอป้ายหน่อยค่ะ
หน้าร้านใช้ป้าย
ป้ายอะไรคะขอด่วนๆเลย ลูกค้าขอด่วนๆเลยค่ะ จบราคา 160,000 บาทกับลูกค้าป้าย
ลูกค้าหน้าร้านใช้ป้ายหมายเลข
179 ลูกค้าป้าย 179 นะคะจบราคา 160,000 บาทยินดีด้วยค่ะ 14 กันต่อค่ะนี่เข้าลามาลูกค้ากับ Isuzu D-Max Cab Pro Highlander ลูกค้า 1.9 DDZDA ค่ะคันนี้สีเทาปี2023เกียร์แมนนวล คันนี้ค่ะลูกค้าใหม่ตามรายการเลย
คันนี้มาดูลำดับที่ 14 กันต่อลูกค้า 14 คันนี้ค่ะเป็น D-Max Cab 4กระบะ10 ประตูคันนี้ลูกค้าตัว Highlander ด้วยลูกค้าเปิดประมูลที่ 450,000 บาท
450,000 บาทหนึ่งท่าน
หนึ่งท่านปฏิบัติมาขอบคุณมากค่ะ450,000 บาทนะคะที่ลูกค้าได้ราคาในราคา4 5 0 4 5 2เปลี่ยนค่ะ4 5 4เปลี่ยนได้เราทุกราคาตอนนี้ค่ะทุกต่างค่ะ4 5 6เปลี่ยนขอบคุณมากค่ะ4 5 6 4 5 8เปลี่ยนได้เราทุกราคาตอนนี้ค่ะ4 5 8 4 6 0 450,000 บาทนะคะตอนนี้ค่ะทุกต่อเจราคาได้เรา4 6 0 4 6 2เปลี่ยน4 6 4 4 6เปลี่ยนออนไลน์ทุกราคาตอนนี้ค่ะทุกต่อเจราคาได้เราออนไลน์ทุกต่อยป้า4 6 8 4 7 0เปลี่ยนได้เราแล้ว470,000 บาทนับหนึ่ง470,000 บาทนับสอง4 7 2เปลี่ยนออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ4 2 4 7 4 4 7 6เปลี่ยนขอบคุณมาก4 7 6 4 7 8เปลี่ยนออนไลน์ค่ะ478,000นับหนึ่ง4 7 8 7 8 0เปลี่ยนอะไรทุกราคาตอนนี้ค่ะทุกต่อยป้าออนไลน์ทุกต่อกินได้เชิญนะคะ480,000 บาทนับหนึ่งค่ะ4 8 2เปลี่ยนออนไลน์ทุกราคาตอนนี้ค่ะทุกต่อแม่482,000นับหนึ่ง4 8 4เปลี่ยนอะไร4 8 6เปลี่ยนออนไลน์ค่ะ486,000นับหนึ่ง486,000นับสองค่ะ4 8 8เปลี่ยนออนไลน์ทุกมาค่ะ488,000ค่ะ4 9 0เปลี่ยนอะไร490,000 บาทนับหนึ่ง490,000 บาทค่ะ4 9 2เปลี่ยนออนไลน์4 9 4เปลี่ยนอะไรทุกมา494,000นับหนึ่ง494,000นับสอง494,000 บาทนะคะที่ลูกค้าหน้าร้าน4 9 4 9 500,000 บาทหน้าร้าน502,000นะคะเปลี่ยนขอบคุณมากค่ะ502,000นับหนึ่ง502,000นับสอง504,000 506,000นะคะเปลี่ยนด้านซ้าย508,000นะคะเปลี่ยนด้านขวาค่ะ508,000 บาทนับหนึ่ง510นะคะเปลี่ยน512นะคะเปลี่ยนค่ะ512,000นับหนึ่ง512,000นับสอง514นะคะเปลี่ยน516นะคะเปลี่ยนค่ะ516,000นับหนึ่ง516,000นับสอง516,000 518นะคะเปลี่ยน520 522นะคะเปลี่ยนหน้าร้านค่ะ522,000นับหนึ่ง522,000 522 524นะคะเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ524,000นับหนึ่ง524,000 526นะคะเปลี่ยนหน้าร้าน526,000นับหนึ่ง526,000นับสอง526 528นะคะเปลี่ยนออนไลน์528 530นะคะเปลี่ยนหน้าร้าน530,000 บาทนับหนึ่ง530,000 บาทนับสอง530,000 บาท532 522นะคะเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ532,000นับหนึ่ง532,000นับสอง532,000 บาทนะคะเปลี่ยนออนไลน์534นะคะเปลี่ยนหน้าร้าน534,000นับหนึ่ง534,000นับสอง536นะคะเปลี่ยนออนไลน์ทุกมา526 528นะคะเปลี่ยน538,000นับหนึ่ง538,000นับสอง538,000 540นะคะเปลี่ยนออนไลน์542นะคะเปลี่ยน542,000นับหนึ่ง542,000นับสอง542,000 บาท544ออนไลน์ทุกมา546นะคะเปลี่ยนค่ะ546,000นับหนึ่ง546,000นับสอง546,000 546 548ออนไลน์แล้ว548,000 50 550,000 บาทนับหนึ่ง550,000 บาทนับสอง550,000 บาท552ออนไลน์ทุกมา552,000นับหนึ่ง552,000นับสอง552,000 บาทนะคะที่ออนไลน์
สู้ต่อไหม
554แล้วค่ะเปลี่ยนขอบคุณมากค่ะ554,000นับหนึ่ง554,000นับสอง554,000 บาทหน้าร้าน556 556,000นับหนึ่ง556,000นับสอง556,000 บาทที่ออนไลน์
ยังไงดี เปลี่ยน
558แล้วค่ะเปลี่ยนหน้าร้าน558,000นับหนึ่ง558,000นับสอง558,000 560 560,000 บาทนับหนึ่ง560,000 บาทนับสอง560,000 บาทนะคะที่ออนไลน์
สู้ต่อไหม เปลี่ยน
562หน้าร้านค่ะ562,000นับหนึ่ง562,000นับสอง562,000 บาทที่หน้าร้าน564แล้วค่ะ564,000นับหนึ่ง564,000นับสอง564,000 บาทนะคะที่ออนไลน์ นับ 3
จบไปนะคะ564,000 บาทลูกค้าออนไลน์ค่ะ4085ลูกค้าออนไลน์4085สัปดาห์564,000 บาทยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
15 กันต่อคันนี้ขับเข้าลานมาลูกค้าของ TTB นะคันนี้กับ Isuzu D-Max Spark ค่ะ 3.0 DS ค่ะคันนี้สีเทาปี2023เกียร์มาด้วยทะเบียนรถค่ะใบไม้วอแหวนนะคะ3289นะคะคันนี้ค่ะ ชุมพรนะคันนี้ปี 2023 ค่ะ เข้าร่วมโครงการ TTB Plus นะคะเก็บค่าเช่าต้นและค่าการ100 บาทต้องโอนกรรมสิทธิ์ภายใน10 วันกรณีลูกค้าคืนรถเนื่องจากโอนกรรมสิทธิ์ไม่ผ่านจากกรมการขนส่งทางบกต้องคืนภายใน10 วันหลังจากประมูลได้หากเกินกำหนดจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีค่ะ
มาดูคันนี้ค่ะลูกค้าคันนี้เป็นลำดับที่ 15 คันนี้เข้าลานมากับ D-Max Spark คันนี้ลูกค้าเปิดประมูลอยู่ที่ 382,000 บาทค่ะ
382
382,000 ราคาขายลูกค้าซื้อได้มาจากราคามานะคะ
น่ารักให้มา 320,000 บาทฝากไว้ก่อนนะคะหนึ่งท่าน
382,000หนึ่งท่านเอาหนึ่งท่านเปิดราคามาเลยอย่างรวดเร็วขอบคุณน่ารักมากค่ะ 382,000 ราคาที่ลูกค้าน่ารักคันนี้ค่ะลูกค้าพี่คู่แข่งที่ราคาน่ารักออนไลน์สู้ต่อยกป้ายออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เชิญเลยค่ะลูกค้าคันนี้ราคานี้นะ382 382,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
382,000 บาทนับสองค่ะ382
ออนไลน์
384นะครับเปลี่ยนกับผู้คุณมากค่ะ384,000นะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าสู้ต่อเจริญค่ะหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อยกป้ายออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เจริญค่ะ384
เปลี่ยน
386นะครับเปลี่ยนกับผู้คุณมากค่ะ386,000นะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าสู้ต่อเจริญนะคะ386,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
386,000นับสองสู้ต่ออีกไหมหน้าร้านออนไลน์สู้
นับสอง
ออนไลน์
ต่อเจริญค่ะ388นะครับเปลี่ยนออนไลน์สู้มานะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าสู้ต่อยกป้ายได้ค่ะ388,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
388,000นับสองสู้ต่ออีกไหมหน้าร้านออนไลน์ว่าไงคะลูกค้าคันนี้388,000
นับสอง
บาทราคา 388 390นะครับเปลี่ยนหน้าร้านโซ่390,000
เปลี่ยน
บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
390,000 บาทนับสอง 390,000 บาทราคาที่หน้าร้าน
นับสอง
นับ
ออนไลน์
392ออนไลน์ยังซื้ออยู่ขอบคุณออนไลน์มากค่ะ392,000นับหนึ่ง 392,000นับสองออนไลน์หน้าร้านสู้ต่ออีกไหมอีกสมัยไหมคะ392,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทราคาอยู่ที่ลูกค้าออนไลน์ 394 แล้วก็เปลี่ยนหน้าร้านสู้ขอบคุณมากค่ะ394,000นับหนึ่ง
ออนไลน์แล้วเปลี่ยน นับหนึ่ง
394,000นับสอง 394,000 บาทที่หน้าร้าน
นับสอง
ออนไลน์
นับ396ราคาเปลี่ยนออนไลน์ขอบคุณออนไลน์แม่ค่ะ396,000นับหนึ่ง 396,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
396,000 บาทนะคะที่ออนไลน์นะ
จะตอบไหมคะ
นับ 398แล้วก็เปลี่ยนหน้าร้านโซ่398,000นับหนึ่ง 398,000นับสอง 398,000 บาทที่หน้าร้าน
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ3
จบราคา 298,000 บาทกับลูกค้าป้าย1444ไหมคะลูกค้าป้าย1444นะจบราคา 298,000 บาทยินดีด้วยค่ะ ดูกันต่อคันนี้16นะคะคันนี้กับมิตซูบิชิค่ะไททันเมแคป 2.5 J คันนี้สีขาวปี2020เกียร์แมนนวล คันนี้ค่ะกระจกหน้าแตกนะคะขายตามสภาพไม่รับผิดชอบการโอนทุกทีค่ะคาซีด้านล่างมีร่องรอยการเสริมบันไดข้างนะคะ คาซีมีรอยมีลักษณะแก้ไขเชื่อมมาใหม่ค่ะถ้าใครไม่มีมาตามรายการ
มาดูคันนี้ค่ะลูกค้าลำดับที่16คันนี้ค่ะมิตซูบิชิไททันเมกาแคปคันนี้ลูกค้า คันนี้เปิดประมูลที่ 190,000 บาท
190,000 บาท
190,000ราคานี้ค่ะลูกค้าซื้อได้มาจะเปิดราคาได้เลย
เปิดมาเลยลูกค้าเท่าไหร่คะ
12ให้มาฝากราคาไว้ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ
12
120,000ให้ราคามาฝากไว้ก่อน ลูกค้า19ขยับราคาให้หน่อย
มีสูงกว่า12ไหม
ขยับมาแล้ว122แล้วลูกค้าค่ะขอราคานี้ 150,000 บาท
ลูกค้าขอราคานี้ 150,000 บาท
13ให้มาขยับมาเรื่อยๆลูกค้า
ออนไลน์
เปิดราคามาขอบคุณออนไลน์ค่ะ150,000 152 154ราคาเปลี่ยนขอบคุณต้องมาค่ะ 154,000ราคาตอนนี้ค่ะ156ราคาเปลี่ยนค่ะลูกค้าขยับราคาได้ค่ะ158ราคาเปลี่ยนหน้าร้านแล้ว158,000ค่ะ160 162ราคาเปลี่ยนขอบคุณต้องมา162,162 164ราคาเปลี่ยน164 16ราคาเปลี่ยนหน้าร้านขอบคุณต้องมาค่ะ161,168ราคาเปลี่ยนค่ะ168 170 170,000 บาทนะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าขยับราคาหน้าค่ะ172ราคาเปลี่ยน172 74ราคาเปลี่ยนขอบคุณต้องมา174,000ราคาตอนนี้ค่ะจะต่อที่ค่ะ176ราคาเปลี่ยนค่ะ178 178,000ราคาตอนนี้ค่ะจะต่อที่ราคาหน้าร้านออนไลน์จะต่อยกป้าค่ะ180 108,000ราคาตอนนี้ค่ะ182 182,000ราคาที่หน้าร้านมีคู่แข่งราคา184ราคาเปลี่ยนค่ะ186ราคาเปลี่ยนขอบคุณต้องมา186,000ราคาตอนนี้ค่ะจะต่อที่ราคาหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อยกป้าออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เชิญนะคะคันนี้186ออนไลน์สู้ต่อคลิกเข้ามาค่ะคันนี้ขยับราคาได้ค่ะ186ลูกค้าไม่รอแล้วคันนี้190เอาไปเลย
ได้ราคานี้
ท่านเปิดราคามาขอบคุณมากค่ะ190,000 บาทนะคะที่หน้าร้านคันนี้ค่ะลูกค้าสู้ต่อที่ราคาหน้าร้านออนไลน์สู้ต่อยกป้าออนไลน์สู้ต่อคลิกได้เชิญนะคะ190,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
190,000 บาทนับสองมีสู้ต่ออีกไหมหน้าร้านออนไลน์192ออนไลน์มาขอบคุณออนไลน์มากค่ะ192,000นะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าสู้ต่อ192 194นะคะเปลี่ยนขอบคุณนะคะหน้าร้านค่ะ194,000นับหนึ่ง194,000นับสอง194,000 บาทนะคะที่หน้าร้านค่ะ194 196นะคะเปลี่ยนขอบคุณมากค่ะ196นะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าสู้ต่อยกป้ายได้นะ196,000นับหนึ่ง196,000นับสอง196,000 บาท198นะคะเปลี่ยนขอบคุณมากค่ะ198,000นับหนึ่ง198,000นับสองสู้ต่อไหมมีถ้วนไหมคะทุกท่านคันนี้198,000 บาท2สบาทออนไลน์มาขอบคุณออนไลน์มากค่ะ2สบาทนับหนึ่ง2สบาทนับสอง2สบาทนะคะที่ออนไลน์202,500สู้มาขอบคุณมากค่ะ202,000นับหนึ่ง202,000นับสอง202,000 บาทที่หน้าร้านขวามือ
ออนไลน์
204,000ออนไลน์มาขอบคุณมากค่ะ204,000 บาท206,000นะ206,000นับหนึ่ง206,000นับสอง206,000 บาทที่หน้าร้าน
ออนไลน์
208,000 210ขอบคุณมากค่ะ210,000 บาทนับหนึ่ง210,000 บาทนับสอง210,000 บาทที่หน้าร้าน
ออนไลน์
212ออนไลน์ยังสู้212,000 214 214,000นับหนึ่ง214,000นับสอง214,000 บาทราคาอยู่ที่ลูกค้าหน้าร้านขวามือค่ะ216ออนไลน์ยังสู้อยู่218ราคาเปลี่ยนหน้าร้านแล้ว218,000นับหนึ่ง218,000นับสอง218,000 บาทที่หน้าร้านค่ะ220ออนไลน์สู้220,000 บาทนับหนึ่ง220,000 บาทนับสอง220,000 บาท222 222,000 นับหนึ่ง222,000 นับสอง222,000 บาทที่หน้าร้านขวามือ
ออนไลน์
224ออนไลน์224,000นับหนึ่ง224,000นับสอง2 2 4 2 2 6หน้าร้านมา226,000นับหนึ่ง226,000นับสอง226,000 บาทที่หน้าร้าน
ออนไลน์
นับ228ออนไลน์ค่ะ228,000นับหนึ่ง228,000นับสอง228,000 บาทที่ออนไลน์230 230,000 บาทนับหนึ่ง230,000 บาทนับสอง230,000 บาทที่หน้าร้าน นับ3
จบไปนะคะ230,000 บาทกับลูกค้าป้ายขอป้ายเลยค่ะ
1388
ลูกค้าป้าย1388จะมา230,000 บาทยินดีด้วยค่ะ
คิดจะซื้อรถมือสองนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้แหล่งต้นน้ำประมูลรถทุกประเภททุกสภาพทุกราคาที่คุณมองหาไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ราคาเริ่มต้นหลักพันรถยนต์เก๋งกระบะทุกราคาที่ถามหาและรถ10ล้อหางพ่วงหัวลากหรือรถบัสเน้นนำไปต่อยอดประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างมหาศาลการันตียอดขายกว่าหมื่นๆคันต่อปีมีสาขาทั่วประเทศประมูลง่ายๆทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์มองหารถมือสองไว้ใช้งานไม่ต้องไปที่ไหนไกลสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้โทรเลย 02-119-7111 อย่าลืมโทรนะ